ตามด่วน วัดร้างตาขุนจันทร์อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาให้เลขเด็ดงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลุงวีพารวยจัดให้อย่าลืมดูรายละเอียดได้ที่ช่อง YouTube ลุงวีพารวย จำให้แม่นช่อง YouTube ลุงวีพารวย สวัสดีครับวันนี้ลุงวีพารวยพามาที่ วัดร้าง ตาขุนจันทร์นะครับ ซึ่งระยะทางเดินจากปากทางเข้านะครับประมาณสองร้อยเมตรนะครับ ลุงวีเดินเข้าไปเห็นไกลๆตรงนั้นนะครับ เป็นศาลา ที่มีพระพุทธรูป นะครับ อยู่ นะครับมีเฉพาะศาลาศาลาเดียวนะครับมีพระพุทธรูปอยู่สามองค์ นะครับมา ลุงวีมากราบไหว้ ขอพรขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย นะครับ เดี๋ยวลุงวีถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เป็นวัดร้าง ที่มี ชาวบ้านคอยดูแลนะครับ คอยปัดกวาดให้ดูสะอาดตา สำหรับผู้ที่มากราบไหว้บูชาพระพุทธรูป ในวัดร้างที่นี่นะครับ วันนี้ลุงวีมาก็เพื่อมาขอพรขอโชคขอลาภ ขอเลขเด็ดฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย อย่าลืมนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขที่ลุงวีจัดหามาให้ถือว่าเป็นเลขทางเลือก ใช้เป็นแนวทางทางหนึ่งเท่านั้นนะครับในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ลุงวีมาแล้วก็มากราบไหว้บูชา นะครับ ขอพรขอโชคขอลาภขอเลขเด็ด โดยการเสี่ยงโชคธูปตัวเลขนะครับ ใครที่เปิดดูสามารถ ไหว้อธิษฐานไปพร้อมๆกับลุงวีได้นะครับ ขอพร ไปพร้อมๆกับลุงวีและก็ขอโชคขอลาภขอเลขเด็ด โดยลุงวีเป็นตัวแทนในการขอตัวเลขนะครับ ที่จะทำการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง กับธูปตัวเลขนะครับเรามาติดตามไปพร้อมๆกันว่า วันนี้วัดร้างตาขุนจันทร์จะให้เลขอะไร สำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้นะครับ การกราบไหว้บูชานะครับเราตั้งนะโมสามจบก่อน แล้วก็สวดมนต์นะครับ แล้วก็อธิษฐานจิต ขอโชคขอลาภขอเลขเด็ด นะครับ จากวัดลางสวด ตาขุนจันทร์นะครับวัดลางตาขุนจันทร์ ครับ ไหว้ขอโชค ขอพรเรียบร้อยนะครับ ลุงวีก็ขอโชคขอเลขเด็ด นะครับโดยการเสี่ยงโชคธูปตัวเลข ต่อหน้าตาขุนจันทร์นะครับ ได้มาเรียบร้อยนะครับ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันอย่าลืมนะครับฝาก กดติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ ลุงวีอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนมาอย่างท่าน ไม่ต้องไปไหนให้เสียเวลานะครับ รอลุงวีอยู่ที่บ้านลุงวีอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆทุกงวด นะครับ เพื่อให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง นะครับ ได้ธูปตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุงวีอธิษฐานขอให้ ปังปังรวยรวย กันทุกคนนะครับ เรามาตามลุ้นกันนะครับ ว่าวัดล้างตาขุนจันทร์อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาจะให้เลขอะไร กับผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้เลขอะไร ไปทำการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ทำการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้นะครับ มาแล้วนะครับตัวเลขเป็นเลขเจ็ดนะครับ ตัวเลขเป็นเลขเจ็ด เรามาตามตัวต่อไปนะครับ ตัวเลขมาแล้วเป็นเลขเจ็ดนะครับ เรามาตามลุ้นตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวที่สอง ว่าตาขุนจันทร์จะให้เลขอะไรนะครับ ถูก หมุนนะครับ หมุนลองดูนะครับ ลองดูเดี๋ยวลุงวีจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ที่ด้านล่างนะครับ ถ้าใครมอง กระถางธูปจะเห็นตัวเลขด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นโชค ของใครของมันก็แล้วกันนะครับ มาแล้วเจ็ดศูนย์นะครับ เมื่อกี้ธูปตัวเลขหมุนนะครับ โดยที่ลุงวีไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ถ่ายวิดีโอให้ผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยได้ดูเมื่อกี้นะครับ เห็นกันจะจะนะครับ ได้สองตัวแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เลขที่ลุงวีจัดหามาให้ ถือว่าใช้เป็นแนวทางทางหนึ่งเท่านั้นนะครับสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ลุงวีถ่ายให้เห็นกระถางธูปด้วยนะครับ เผื่อใครมองเป็นตัวเลขนะครับ ที่อยู่ด้านล่าง สำหรับธูปตัวเลขตอนนี้มาแล้วสองตัวนะครับ เจ็ดศูนย์ อีกตัวหนึ่งตัวที่สามเรามาลุ้นกันต่อนะครับ ว่าจะได้เลขอะไร เลขสี่นะครับ เจ็ดศูนย์สี่สี่ศูนย์เจ็ด นะครับ มาเรียบร้อย อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย และกดกระดิ่งไว้นะครับ ลุงวีอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนมายังท่านไม่ต้องไปไหนให้เสียเวลานะครับ รอลุงวีอยู่ที่บ้าน ลุงวีอัปโหลดวิดีโอ ก็เปิดดูได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงวีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ